พ.ร.ก.ฉุกเฉิน ผมมั่นใจว่า เข้า มาตรการผ่อนคลายระยะที่3ก็เพื่อรองรับการผ่อนคลายพ.ร.ก.ฉุกเฉินผมเข้าใจดีครับเราอยู่ใน ระบบนี้เราใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินมากไม่ได้ แต่ขอกราบเรียนว่าเรายังอยู่ในกรอบครับคณะรัฐมนตรี มีมติให้ใช้พ.ร.ก.ฉุกเฉินในระยะ3เดือนต่อทุก1เดือน นะครับผมคิดว่าครั้งนี้ครบแล้วล่ะครับแล้วก็ประเทศไทยก็พร้อมที่จะเดินออกแล้วกระทรวงสาธารณสุขผมขอย้ำอีกทีครับว่าพร้อมที่จะให้การบริการให้การดูแลรักษานะครับแล้วป้องกันไม่ให้โรคโควิดนี้มาทำร้ายพี่น้องประชาชนชาวไทยอีกต่อไปเราไม่เสียหมดจากโควิดครับ เราจะต้องได้จากโควิด หลังจาก ที่เราก้าวออกจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้แล้วประเทศไทยเราจะต้องเป็นประเทศที่ เป็นที่น่าสนใจต่อนักท่องเที่ยวนักลงทุนหรือผู้ที่จะมาใช้บริการทางด้านการแพทย์ แล้ววันนั้น เราก็จะ มั่นใจได้ว่าสิ่งที่เราสูญเสียไปในวันนี้ เราจะต้องเอากลับคืนมาให้ได้นะครับ กลับคืนมาอย่างมากด้วยก็ขอขอบพระคุณท่านประธานท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในกำลังใจที่ให้กับกระทรวงสาธารณสุขแพทย์พยาบาลอสม.ตลอดมาครับขอชี้แจงเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบพระคุณครับ